การกลายพันธุ์ใน1วินาที มี จะทำอะไรกัน วิ่งไปเก็บตกเขา หอกเหล็กทิ้งปืนปลอม ไม่ได้อันตรายไปกัน มานี่ เดี๋ยวก่อน สกินกูไลช์ตามมาแล้ว ให้แกตามมาเลย เก็บตกเขา เข้าห้องวางกระสุนหมอบ ยังมีเพื่อนอีกคน โยนอีกทีสำเร็จแล้วหรือไม่ พี่น้อง คนนี้ใช้ AS5 คนนี้ใช้ปืนกลเล็ก SR 3M ดูในกระเป๋าเป้ว่ามีกระสุนเหลือไหม โอเค ไม่มีไปกัน ตายแล้วไปรอบต่อไป ความสูญเสียในรอบนี้ 28,501 ได้ 1.87 ล้านเสีย การกลายพันธุ์ใน1วินาที การกลายพันธุ์ใน1วินาที เก็บตกเขาวิ่งไปหอกเหล็ก ทิ้งปืนปลอมอันตรายไปกัน ไม่นี่ รีบวิ่งพี่น้อง เหยียบตูดเพื่อนข้างหลัง อย่าคิดจะเอาหมวกนิรภัยกับเสื้อเกราะกันกระสุนของฉันไปไอสิ่งมีชีวิตของฉัน5ตัว5ตัว พี่น้อง เกลียดพวกแกที่สุดเลย เอาแต่จะแย่งหมวกนิรภัยกับเสื้อเกราะกันกระสุนของฉันไป หมวกนิรภัยกับเสื้อเกราะกันกระสุนของฉันเป็นของฉัน ไม่ใช่ของคนอื่น ความสูญเสียในรอบนี้ 27,251 ได้ 1.43 ล้านพี่น้อง 5 ตัวใช้ AS 5 ไปรอบหน้า มาแล้ว หอกเหล็ก ควันไฟชุดเกราะเหล็กทิ้งปืนปลอมอันตราย อย่าวิ่งไปกัน มานี่ ฉันยังไม่วิ่งอีก ให้แกตามมาตาม ไม่ตามแล้วพี่ ปรับสถานะรอบนี้ไม่หนีแล้ว1 ถึง 1ฉันได้เปรียบ ชอบตาม ทิ้งระเบิดมันฝรั่งไป กล้าท้าทายจะยิงทันที ใช่ของพี่นักเป่า จริงๆแล้วฉันแค่อยากจะเอาไปหนึ่งอย่าง แล้ววิ่งหนี พวกแกต้องมาส่งทั้งทีม งั้นฉันก็ไม่เกรงใจแล้ว ชุดอาวุธปืนนี่เด็ดจริงๆ ในกระเป๋าเป้ของเขายังมีกระสุนเหลืออยู่เก็บให้หมด อิ่มแล้วออกไปกันพี่น้อง ฉันยอมแพ้แล้ว จุดหลบหนีอยู่ที่นี่เราไปกัน ไปกันพี่น้องคนต่อไป ไปไปไป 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 ความสูญเสียในรอบนี้ 30,853 ได้ 2.03 ล้านพี่น้อง กินเยอะๆนะ